เที่ยวใต้คราวนี้หัวใจพี่หล่น เหมือนถูกรถบัสชน หล่นกระเด็นกระดอน ได้พบสาวงามสมนามร่างอรชร งามดังนางอับสร วอนให้ชายหลงไหล พี่เที่ยวตามหา ขวัญตาคนงามอยู่ทั่วทุกมองยามหลงรัก
สวัสดีครับท่านผู้ชมเรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมสมบัติศินายังคงนำพาเอาเรื่องราวดีๆที่มีเนื้อหาสาระมากมายพรั่งพร้อมไปด้วยความรู้แล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยผ่านทางรายการที่เราได้จัดทำขึ้นเรื่องราวเหล่านั้นนะครับเราไปในหลากหลายสถานที่ ทั่วประเทศไทย อาจจะไปในต่างเวลาต่างวาระแต่เรื่องราวเหล่านั้นก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ อย่างเช่นวันนี้ที่ด้านหลังที่ท่านเห็นนี้นะครับคืออาสนวิหารพระแม่บังเกิดบางนกแขวกอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามเรามาในบางเรื่องราวสาระของสถานที่แห่งนี้ก็นำเอาเรื่องราวแบบนั้นนะครับมาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันส่วนเรื่องราวบางส่วนที่ได้ผ่านไปเมื่อคราวก่อนถ้าท่านได้ติดตามชมก็จะเห็นว่าผมเอาเรื่องราวของอาสนวิหาร พระแม่บังเกิดบางนกแขวกนี้มานำเสนอผ่านทางรายการเช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้เรื่องราวสาระที่น่าสนใจ จากทางรายการนั้นจะมีอะไรบ้างก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เข้าไปติดตามชมในรายการนะครับ
เราสองครองรักยืนนาน
ฟรีสไตล์รีแลกซ์ นายชาตรีศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
ท่านผู้ชมวันนี้ก็ได้มาเที่ยวหมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีนะคะ ดิฉันอุไร อุไรแตงเอี่ยมค่ะประธานกลุ่มหมู่บ้านเบญจรงค์วันนี้ก็ พาพวกผู้สื่อข่าวมาดูกลุ่มหมู่บ้านเบญจรงค์ของเรานะคะ ที่นี่ทำกันมาประมาณ สี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ แล้วก็ที่นี่เป็นชุมชนเข้มแข็ง แล้วก็ทางททก็เห็นว่าที่นี่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะเขาก็ให้ทำมีโฮมสเตย์ด้วย เราเน้นนิสิตนักศึกษามาหาความรู้ แล้วก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่นี่จะมีกิจกรรมต่างๆ ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสนะคะ คือมานอนค้างที่นี่แล้วก็สามารถมีทำกิจกรรมกันเขียนแก้วเขียนอะไรอะไรกันแล้ว แต่ค่ะต่างๆ ที่เขาอยากจะเขียนอะไรเงี้ย แล้วก็เผา แล้วก็ให้เขาติดไม้ติดมือกลับไป ก็เป็นที่ประทับใจของนักท่องเที่ยวที่ได้มาเที่ยวนะคะ ที่นี่จะเน้นธรรมชาติค่ะ หมู่บ้านเราก็สวยงาม ตกแต่งสวยงาม แล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวที่แบบใกล้กรุงเทพมาประมาณชั่วโมงฝ่าก็จะถึงแล้ว อย่างเที่ยวสมุทรสาครเสร็จแล้วก็สามารถที่จะไปต่อกันถึงอัมพวาได้ และในหมู่ในหมู่บ้านของเรานี่ก็จะเดินจะเดินได้ทั่วนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแค่หลังเดียวในกลุ่มสมาชิกของเรานะมีห้าหลังคาเรือน แล้วก็ในสมาชิกต่างๆ ที่อยู่ในกลุ่มในกลุ่มเครือข่ายอีกค่อนข้างเยอะ แต่โดยมากคนที่จะมาเที่ยวก็จะมาเที่ยวมันเที่ยวที่นี่นะคะ เพราะว่าปีปีหนึ่งเนี่ยจะมีกระทรวงพาณิชย์นะคะเขาให้ต่อยอดก็คือมีถนนคนเดิน ประมาณเดือนมีนานี่ค่ะ ปีหนึ่งเนี่ยประมาณสามวัน คือก็จะชวนพวกโอท็อปต่างๆ พวกในชุมชนต่างๆ ที่ใครมีทำอะไรอร่อย มีอาหารอร่อย มีกิจกรรมดีๆอะไรพวกเนี้ยก็ให้มารวมตัวกันประมาณสามวัน ก็เวลาทำแล้วเนี่ยรู้สึกว่าประสบความสำเร็จมากค่ะ จะมีคนจาก อย่างเช่นพวกกรุงเทพนะคะ แล้วก็จะมีคณะทัวร์ต่างๆ พวกเอ่อที่เขาขายของนะคะ พวกในห้างอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมาดูแล ใครอยากจะซื้อสินค้าของโอท็อปไปขาย ก็สามารถที่เอาไปขายต่อยอดได้ทางกลุ่มก็ยินดีที่จะเอ่อเอ่อ ที่สั่งไม่ออเดอร์อะไรเข้ามาเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่แบบจะสั่งของแล้วก็เข้าไปในห้างของตัวเองได้ จะติดแบรนด์ของตัวเองหรือว่าจะใช้ชื่อของกลุ่มหมู่บ้านเบญจรงค์ก็ได้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ทั้งสื่อมวลชนต่างๆ ที่เข้ามาทำให้ชุมชนของเราเนี่ยเข้มแข็ง แล้วก็สามารถที่จะรองรองรับนักท่องเที่ยวได้ ตอนนี้ก็สื่อต่างๆที่เผยแพร่ออกไปเนี่ยนะคะ จะมีชาวต่างชาติมาเป็นกรุ๊ปทัวร์มา จะมีญี่ปุ่น มีจีน มีฝรั่งเข้ามาเป็นกรุ๊ปทัวร์เลยค่ะ ก็มาทำให้หมู่บ้านของเราได้มีรายได้ที่ค่อนข้างที่จะแบบยั่งยืนนะคะ คือกลุ่มแม่บ้านต่างๆ ที่เข้ามาดูเข้ามาดูกลุ่มหมู่บ้านเบญจรงค์ของเราเนี่ยก็พยายามกลับออกไปทำเพื่อที่ว่าของเราทำไมทำแล้วอยู่ได้ เราอยู่กันมา สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ยชุมชนของเราอยู่ได้ เขาก็พยายามมาเลียนแบบของเรา แล้วก็เอาไปทำมั่งเอาทางกลุ่มหมู่บ้านเบญจรงค์ก็ยินดีมากเลยค่ะ ที่เราเป็นต้นแบบที่ดี เราได้หมู่บ้านมิลเลตคือเราเป็นต้นแบบของหมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่นด้วยเนี่ยนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ย ภูมิใจกับชื่อเสียงที่ได้รับมา แต่ที่เราภูมิใจมากคือเราสามารถทำให้ในชุมชนของเราเข้มแข็ง แล้วก็มีรายได้ที่มั่นคง แล้วก็ได้เผยแพร่ได้ได้ให้ดูให้ดูว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราเนี่ย เอ่อต่อต่อไปเด็กๆที่เข้ามาทำกิจกรรมกับเราไม่ว่าทุกโรงเรียนทุกสถาบันเนี่ยนะคะ ที่เข้ามาขอข้อมูลแล้วก็มาดูเอ่ กิจกรรมต่างๆที่ว่าเขียนลายกระบวนการต่างๆอะไรเนี่ยมันทำให้งานของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักแล้วก็เผยแพร่ไปทุกๆสถาบันก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของภาครัฐทททกระทรวงพาณิชย์ ชุมชนแล้วก็พัฒนาชุมชนแล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยเราแล้วก็มาส่งเสริมให้กลุ่มบ้านของเราเข้มแข็งแล้วก็ทำให้ชุมชนของเราเข้มแข็งด้วยแล้วก็ ทำให้ไม่สูญหายไปคือว่ามีเด็กเข้ามาต่อยอดเรื่อยๆไม่ว่านิสิตนักศึกษาอะไรเงี้ยนะคะต้องต้องขอขอบคุณทุกๆคณะหน่วยงานต่างๆของไม่ว่าภาครัฐหรือว่าเอกชนนะคะที่เข้ามาช่วยสนับสนุนขอบคุณมากค่ะอย่าลืมมาเที่ยวนะคะทุกปี หนึ่งถึงสาม ต้นเดือนมีนาของเรามีถนนคนเดินค่ะมาดูกิจกรรมเล็กๆมาชื่นชมภายในหมู่บ้านของเราว่าเป็นอย่างไรก็ขอเชิญมาท่องเที่ยวนะคะที่นี่มีหลายอย่างอาหารอร่อยคือสมุทรสาครอาหารอร่อยอยู่แล้วแล้วผลไม้บ้านแพ้วก็อร่อยแล้วก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเชิญเข้ามาเที่ยวเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะร้านแดงเบญจรงค์นะคะ อยู่หมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีค่ะ เออเราทำเบญจรงค์มาประมาณร่วมสามสิบปีแล้วค่ะ เบญจรงค์นี่ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะต้องขึ้นดินก่อนนะคะ ขึ้นดินให้เป็นรูปร่างก่อนเสร็จแล้วก็ปั้นให้เป็นรูปร่างที่เราต้องการ แล้วก็ไปอบ อบแปดร้อยองศา แต่ก่อนจะอบเนี่ยต้องแต่งให้ให้เนียนให้สวยก่อนนะคะ แล้วก็ เอาไปเผาอบให้ได้แปดร้อยองศา เสร็จแล้วก็เอาออกมาเคลือบค่ะ เคลือบให้เงาเป็นออกขาวๆนะคะ เป็นเคลือบก็เรียกเคลือบขาว แล้วก็มาเขียนลาย เขียนลายนี่คือเขียนลายนี่ คนเห็นว่าง่ายนะคะ แต่ไม่ง่าย เพราะว่าเราต้องใช้องค์ความรู้ด้วยนะคะ ต้องเขียน เขียนคือด้นด้นสดเลย ด้นสดพอเขียนลายเนี่ย เราก็จะเลือกลายใน ตามลูกค้าสั่งและเราออกลายมาใหม่ๆด้วย เอ่อพอเขียนลายเสร็จก็มีมันจะมีสองคนคือคนลงสีคนหนึ่งเสร็จแล้วก็จะมีอ่าคนเขียนเส้นพอเขียนเส้นเสร็จก็ให้ให้เด็กอีกคนลงสี เพราะทักษะแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน คนเขียนได้แต่อีกคนลงไม่ได้ค่ะ ก็ลงสีเสร็จก็เรามาแต่งดูความเรียบร้อยก็เข้าเตาอบ อีกแปดร้อยองศาค่ะแปดร้อยองศานี่ก็จะ เอ่อจะออกมาแล้วค่ะ แต่ว่าหนึ่งก็ต้องข้ามวันเข้าวันนี้พรุ่งนี้ถึงจะออกค่ะ อ่าให้ความร้อนเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงโดย โดยเอ่ออัตโนมัติเนี่ยค่ะ แต่ว่า ในในขั้นตอนนั้นมันต้องมีองค์ความรู้ของเราด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เผาพวกเตาดิจิตอลอะไร คือมันใช้องค์ความรู้ของเราอย่างเดียว ที่เราคอยดูคอยดูเตาความ ความเงาของเตาอะไรเงี้ยค่ะ ความเงาของของที่ออกมาผลงานเนี่ยออกมาสุกไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆแล้วที่พูดไม่ยากแต่ทำยากค่ะ ทุกขั้นตอน ร้านแดงเบญจรงค์นะคะ อยากให้ท่านเข้ามาชม เพราะว่าร้านเราก็จัดแบบธรรมชาตินะคะ เหมือนท่านเดินมาซื้อของ ในบ้านไม่ใช่ในห้างนะคะ แล้วก็เป็นราคาเป็นราคาผู้ผลิต ซึ่งผู้ผลิตก็ตั้งใจที่ทำงาน ที่ผลงานออกมาให้ดีที่สุด เพราะว่าเรารักในอาชีพอาชีพนี้ เพราะว่างานตัวนี้มันเป็นเอกลักษณ์ของเรา เอกลักษณ์ของประเทศไทยและเอกลักษณ์ของอำเภอเราตำบลเรา เราก็อยากจะให้เขางดงามออกมา อยากจะเชิญชวนให้ท่านมาลองชมดู เพราะว่าที่นี่ มีของให้ท่านชมมากมายค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง แปด แปด เก้า เจ็ด แปด ค่ะ แล้วก็ ศูนย์ สาม สี่ ค่ะ สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง ค่ะ อย่าลืมมาชมนะคะ
สนับสนุนโดยชมรมนักข่าวท่องเที่ยวออนไลน์ ติดต่อศูนย์ประสานงานข่าวได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า
ความรักบ้านป่าไม่มีมารยาสาไทย มากด้วยน้ำใจ และมีเยื่อใยครอบครัวใครได้ มาเห็นใจเยือกเย็นไม่กลัวมีแต่จะยิ้มจะหัวตื่นตัวติดตาม ขอ อยู่จนตายไม่ย้ายที่ทำกิน ขอตายคาถิ่นบนแผ่นดิน ลือนาม ชาตินี้ภูมิใจ เกิดเป็นคนไทยงดงามพร้อมมีรอยยิ้มสยามสมนาม ชาวไทย